สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
CEO สริกร
นะ ก็เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาเป็นประธานกันไปแล้ว
ทำไมมันกดไม่ติดวะ
มาครับเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
ร้อนปะ
ไม่
แม่หายยัง
โอ้ยเขาหายตั้งแต่ 3-4 วันก่อนไปแล้ว
แต่ท็อปเล่าให้โอ้ฟังว่าแม่ยังไม่หายนะจะ นานขนาดไหนก็ไม่รู้อ่ะท็อปเคยมาบ่นกับโอ้อ่ะ
แกยังไม่หายอยู่ช่วงนึงแล้วตอนนี้แกหายแล้ว แกไปสวอปมาแล้ว รอบสอง ไปศรีราชเมื่อวันศุกร์หายไปแล้ว เชื้อไม่มี มากดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไป <coughs> กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ อาจารย์ท็อปช่วยพูดด้วยนะ
เอาเข้ามากันก็พิมพ์นะครับนะพิมพ์เข้าไปครับนะคนละ 9,999 แชร์ นะ กดแชร์ออกไปก่อนนะครับนะอย่าลืมครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะครับนะ จะถามอะไรก็กดแชร์ก่อนนะครับ
ได้แค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ คือถามอะไรก็ได้หนึ่งข้อการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษา ไพ่ครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะ ดูข้างหน้านี้ครอบคลุม3วันเท่านั้นนะคะ ถ้าดูส่วนตัว ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพดูส่วนตัวเท่านั้นมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะแล้วก็ ข้างหน้านี้ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูสัมผัสจิตนะคะไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูไพ่เทพพลังจิตนะ ดูไพ่ยิปซีเท่านั้นค่ะคนละหนึ่งข้อ ขอแชร์ด้วยนะคะ
ถ้าใครดูส่วนตัวกับเราผมนับเป็นอาชีพนะถ้าเกิดว่ามาดูข้างหลังอะนะ
ให้อาจารย์ได้มีค่าครูบ้างก็ได้นะคะ ขอมาดูอาจารย์บ้างเถอะนะ
อยากจะดูตรวจองค์ตรวจเทพดีๆมันไม่มันโอ้
ก็ดีไงของเราก็ดีไง ดีไหม
ดี
แล้วยังไงดียังไงแล้วไง จะบอกว่าอะไร
ก็ต้องมาเป็นส่วนตัวเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ามันไม่มีหรอกนะจะมานั่งดูแบบมั่วกับเขาแล้วข้างนอกแล้วสุดท้ายจะมานั่งตอบแบบเพี้ยเพี้ยเพี้ยออกไปอ่ะไม่มีครับนะพูดตรงๆ
คือถ้า จะให้สื่อ
เพราะสื่อจิต
มันต้องมีสมาธิ
มันไม่ใช่มั่ว
มันไม่ใช่มาทำเล่นๆเหมือน ออกรายการทีวีแบบ คนละหนึ่งข้ออะไรอย่างเงี้ยแบบ ออกรายการไลฟ์สดคนละหนึ่งข้อแล้วแบบ ถามปุ๊บตอบปั๊บไอเนี่ยไพ่ยิปซีเนี่ยถามปุ๊บตอบปั๊บได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นไพ่ เทพพลังจิตเนี่ยอาจารย์ท็อปต้องใช้พลังจิตของอาจารย์ท็อปในการทำนายด้วยนะคะ <sighs> มา มีใครมายัง เยอะแยะเลยนะคะ
เอามา
คุณมุกดวงดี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 
เอามา
คุณไมมินะคะ อะไรก็ไม่รู้นะชื่อไมใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้ตกงานอยู่ค่ะอยากถามว่าจะได้งานทำเมื่อไหร่คะเราดู3 วันเท่านั้นนะคะ ได้ไหม3 วันนี้
ยังไม่ได้ครับพูดตรงๆนะมัน
เหมือนลังเลอยู่ว่าจะเลือกงานไหนดีหรืออะไรเงี้ยหรือจะมี2 อย่างมาพร้อมกัน จ๋า19 ปีความรักมีแฟนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุยกันได้ทุกเรื่องครับก็ว่าไปอย่างนั้นนะ
รู้สึกว่าแฟนอุปถัมภ์ไหมคะแฟนอายุมากกว่าไหมแฟนอุปถัมภ์ไหม มุกงวดนี้จะมีโชคลาภถูกหวยไหมคะ
คือถามเร็วไปเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่
มันเพิ่งออกหวยไป เมื่อวันไหน
3วันเอง
คือคุณจะดูหวยอะไร
เดี๋ยวดูให้แล้วกันว่ามีโชคลาภพอจะหาได้ไหมมันพอหาได้อยู่แต่ว่ามันเหมือนกับ
ได้จากงาน
งาน
แชร์แล้วค่ะปลาสอบผู้ช่วยครูผู้ช่วย สอบครูผู้ช่วยจะได้บรรจุ ไหมคะจังหวัดชลบุรีเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ
คือเราจะดูแค่ว่ามันดีไหมผลดีนะผลดีผลออกมาดีบอกได้แค่นี้นะว่าผลออกมาดีในที่นี้ก็คือว่ามันมีโอกาสมากที่จะได้อยู่กับเขาเลยว่างั้นนะไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะ3 วันนี้นะ
ได้อยู่กับเขาเลยคืออะไร
ก็ได้บรรจุไง
อ๋อ
ไพ่มันมาไง
แต่ดู3 วันนะ
กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะ คืออ่านไว้ให้เยอะไว้อย่างเดียวอ่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะวัดกันที่การอ่าน
มาละ
นะอันนี้เรื่องจริงครับนะ
A26 งานใหม่จะเรียกไปทำมีนาเมษานี้ไหมคะดู3 วันเองค่ะ
เราจะดูแค่ว่ามันมีโอกาสเรียกคุณไปไหมภายใน3 วันนี้ยังครับ
ยัง
เพื่อพิจารณาจากเอกสารทุกอย่าง โอ้ยกว่าผมจะเรียกนะ ผมเคยเจอนานสุดอ่ะ4 เดือน แต่ว่าปรากฏว่า ผมสอบได้อีกที่ไปแล้ว ถามว่าเสียดายไหม
อีกที่ได้ภายในเท่าไหร่
ภายใน7 วัน
โอ้โห
7 วันประกาศชื่อเลยเรียกเลยเข้าได้เลยทำได้เลย อีก
ที่ไหนที่ไหน
การรถไฟไงตอนนั้นอ่ะ แต่อีกที่หนึ่งอ่ะรอไป4 เดือนสุดท้ายนี่ผมเข้าไม่ได้แล้วผมทำอีกที่ไปแล้วมันก็เลยทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
แล้วจะเป็นเวรเปใช่ไหมเขาให้ทำห้องดับจิตใช่ไหม
ไม่รู้สินะแต่เขาว่ามันโยนไปที่นั่นห้องมันว่างว่างั้นนะปะ
A26อ๋อถามไปแล้วนะคะ ตอนนี้รอจะ2 เดือนแล้วค่ะ
ถ้ารอพูดตรงๆผมรอนานสุดในชีวิตผมอะ4 เดือนกว่า4 เดือนกว่า ผมจำได้4 เดือนกว่าแต่จริงๆเอาตรงนะตรงไหนเรียกก็ไปตรงนั้นเลยผมเอางั้นดีกว่าชัวร์กว่าเยอะเลย
ไม่ใช่อะไรหรอกคุณ คือจริงอะดูข้างหน้ามีข้อจำกัด ว่าอยู่ภายใน3 วันเท่านั้นตามกฎแล้วก็แจ้งแล้วนะคะ
แจ้งตามกฎไปนะ เพราะถ้าอยาก
ถ้าเกิดอยากดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูดูได้ทุกเรื่องเลย
มาสวัสดีครับนะเข้ามากันได้ครับนะ
นะคะถ้าเกิดใครจะดูส่วนตัวก็ขอพร้อมโอนก่อนดูด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะคุณเล็กนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ตรงนี้มันคืออะไรนะ
ไม่รู้ดิ
กล้อง โดนอะไรบ้าง
เอาเขาถามไม่เรามันไม่จะมีอะไรบ้าง
ลงกล้องเลย เล็ก40คนรับจะติดต่อกลับมาไหมคะ
ไม่อะครับเอาพูดตรงๆยังอะ
ยังเลยค่ะ
3 วันนี้นะ
3 วันนี้ยังไม่ติดต่อมานะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3 วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3 วันเท่านั้นนะคะ ไม่ได้พูดสโลแกนนี้มาตั้งนานแล้ว
กดแชร์ออกไปเซ
วันก่อนแชร์นี่แชร์ความทรงจำเลยอ๋อเราเคยพูดอย่างนี้นี่ว่า
นะ
เอ๊ะครับอันนี้ โอ้ใส่ถูกด้านวะ
ก็ถูกนี่
แน่ใจนะ
ออกผิดด้านจริง
คัน
กดแชร์ออกไปแซ่
แชร์แล้วดาว24เดือนนี้จะขายที่ดินได้ไหมคะ
คือคุณถามว่าถ่ายที่ดินได้ไหมเราดู3 วันนี้ครับเราไม่ได้ดูเป็นรายเดือนครับนะ อยากขายที่ดินได้ไหม
ยังเลย
ยังไม่มีอะไรเลยนะ
ยังเลยมีวิญญาณอยู่ป่ะ
ก็
อันนี้ต้องมาดูแบบ
อันนี้มาดูส่วนตัวกันแล้ว เขาจะดูหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะอย่าไปสนใจเลย ดูตอบเฉพาะหน้าที่
ใครอยากมาดูส่วนตัวกับอาจารย์บ้างก็ได้นะคะอาจารย์จะได้มีรายได้บ้างนะคะ
อืม
น้ำขอถามเรื่องสุขภาพจ้า
อ่ะเดี๋ยวตอบไปตามหน้าไพ่สุขภาพยังแข็งแรงอยู่เอาว่าตรงๆ
อ้ำไม่ได้แชร์ค่ะ
ไม่ได้แชร์ข้ามไปเลยครับไม่นับดูครับ
มี โอกาสได้คบหากับอาร์ตไหมคะอ้ำ
ไม่มีแชร์ก็ไม่จะไปอ่านทำไมอ่ะ
ไม่มีไม่อ่านให้เขารู้ว่าเนี่ยถามได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าขอแชร์ก่อน เพราะว่าบางคนเราบอกว่าเนี่ย ยังไม่ได้แชร์เลยแต่เราลืมดูคำตอบคำถามเขาว่าเขาก็ถามผิดเหมือนกันเขาก็ต้องไปถามใหม่หมดเลย แอมอายุ30จะไปทำธุรกิจที่มหาชัยจะดีไหมคะ ดีไหม3วันนี้นะคะ
ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างครับพูดตรงๆนะไพ่มันว่างั้นนะ
ก็เขาบอกว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายอ่ะไพ่ขึ้นมา
อาจารย์โอว่างั้นนะ
แชร์แล้วเล็กซิมที่ส่งไปให้คนรักเขาจะใช้ติดต่อมาหาเราไหม
ไม่อะเขาไม่ได้ใส่ใจเลยเลยอ่ะ
ลันลาเขาเรียกว่าอะไรแบบ
ไม่ได้ใส่ใจเลยเลย
คุ ณรู้หรือเปล่าว่าเขาอยากได้หรือเปล่าเนี่ยที่ให้เขาไปเนี่ย
อืม
เอาตรงๆนะเหมือนเขาแบบ ไม่ได้สนใจอะไรถ้าเกิดเขาอยากได้มาเพื่อที่จะโทรหาคุณเนี่ยเขาก็ต้องขนขวาย แต่เหมือนกับว่าเขา ก็รักมาอย่างนั้นป่ะ เหมือนผู้หญิงอยากให้โทรใช่ป่ะอย่างนี้ป่ะ ก็เลยให้เบอร์ไปอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่รู้เนี่ย อ่านไปทำไมเยอะแยะ
คุณทำ20 ปี22 ปีนะคะ ในเดือนนี้จะมีคนเข้ามาคุยไหม
<laughs> ดู3 วันนี้นะ
โอ้เปย์ด้วย
ไม่รู้จะขนาดไหนนะ3 วันนี้รู้สึก
เศรษฐี
มีเงินคนถ้าเจอคนมีเงินเอาแค่นี้อ่ะ
ในเดือนนี้จะมีคนเข้ามาคุยไหมเขาคุยกับเขาเปย์นะคะดูด้วย
ดู 3 วันนี้นะอ่ะ
3 วันแชร์แล้วค่ะเทน31จะหายป่วยจากโรคประจำตัวไหมคะ
มันต้องค่อยๆรักษาไปอะครับแต่ว่าถามว่ามันดีไหมยังแข็งแรงอยู่
ไพ่บ อกว่าหาย
อืม
แต่คุณต้องกินยานะคะ เคร่งครัดตามหมอสั่งปลา ปลาไม่มีแชร์จะเรียนจบไหมคะและงานที่ทำอยู่จะได้ไปต่อไหมถามข้อเดียวนะคะแล้วก็แชร์ด้วยนะคะ แชร์ก่อนไลค์ก่อนเป็นค่าครู เพียงคนละ 9,999 แชร์
โรค
แล้วให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามจะทำให้ช่วยโอ้เลยวะ
เรื่องโรคประจำตัวนะผมบอกไว้อย่างนะมันเป็นกรรม การจะหายอ่ะบางคนอ่ะเขาเป็นแล้วก็ไม่หายเลยก็มีบางคนเขาเป็นแล้วจะหายได้ก็ต่อเมื่อว่าเราเนี่ยต้องลดในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆแต่ร่างกายคนเรานะพูดตรงๆนะมันชินกับอะไรรู้ไหมชินกับการกินอย่างเหมือนเด็กทุกวันเนี่ยเป็นเบาหวานง่าย เพราะว่ากินโค้กกินทีเป็นขวดลิตร 1.5 กินเข้าไปเยอะๆ แล้วเด็กเลยกลายเป็นเบาหวานง่ายขึ้นเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะเด็กติดโค้กกันเนี่ยเยอะนะแล้วติดของหวานนะของเซเว่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเอาตรงๆเลยนะหวานแทบจะทุกอย่างเลย ท่านอาจารย์โอก็รู้ใช่ไหม อย่างอาจารย์ท็อปเลยติดเสพติดอะไรติดน้ำเปล่านะ ตอนหลังกินแต่น้ำเปล่าเป็นส่วนใหญ่
ไม่อาจารย์เสพติดประคำอาจารย์ท็อป
นะครับ น้ำเปล่า
อาจารย์ท็อป เสพติดประคำแล้วเอามานั่งสวดมนต์ทั้งวัน ขอบคุณค่ะอาจารย์
อ่ะไหนดูเวลานะเดี๋ยว ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็จะเป็นประธานกันไปแล้ว ติดต่อได้ดูดวงนะแบบตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับนะ
ปลา24ค่ะแชร์แล้วค่ะงานที่ทำอยู่ได้ทำต่อไหมคะ
ก็ยังได้ทำต่อนะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันเป็นไพ่งานใหม่ขึ้นมา
อาจจะเป็นสถานะใหม่ก็ได้หรือโยกย้ายตำแหน่งใหม่ๆก็ได้ แต่มันเหมือนได้อยู่กับที่
คือดีอ่ะมันดีนะ มันเหมือนกับว่าหนึ่งไม้เท้าเป็นเรื่องงานที่ดีนะคะถ้าเกิดว่าทำอยู่ก็อาจจะประสบความสำเร็จหรือว่าถ้าทำอยู่ก็อาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าได้งานใหม่ไปเลยอะไรเงี้ย แต่อันนี้น่าจะ อะไรจะทำ
ก็เขาถ้าเหมือนกับเขาฝึกงานเสร็จแล้วเขาได้เป็นพนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเปลี่ยนสถานะอะจากคนที่ถูกฝึกงานก็กลายเป็นพนักงานจริงอะไรทำนองเนี้ย
แชร์แล้วเมย์28 ปีสมัครงานโรงพยาบาลอาทิตย์หน้าจะเรียกสัมภาษณ์ไหมคะ
ก็เขาได้งานเลยน่าจะเรียกเลย3
เรียก
วันนี้นะ เราดูแค่3 วัน มีโอกาสเรียกเพราะว่าอาทิตย์นี้นี่วันอาทิตย์แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะเรียกนะ
เอาเป็นว่าวันนี้วันอาทิตย์แล้วภายในจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยแหละ ใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ไม่หรอกเขาเรียกต้นอาทิตย์ส่วนใหญ่เรียกจันทร์อังคารเนี่ยแหละเขาก็เรียกกันแล้ว
อ๋อจันทร์อังคาร
ส่วนใหญ่งานโรงพยาบาลอาจารย์อังคารเขาก็เรียกแล้ว
แล้วมันภายใน3 วันไงเราดูภายใน3 วันนะคะ ข้างหน้านี้เราดู3 วันเท่านั้น
เพราะตอนนี้งานโรงพยาบาลนะคนขาดเยอะกลัวโควิดกันติดกันเยอะด้วย ก็เลยเรียกพนักงานเข้าไปเจ้าพร้อมพลีชีพหรือยังเนี่ย
ใช่ ใครอยากทำงานโรงพยาบาลเนี่ยโห
นะ
นะ
ยุคนี้เป็น ยุคทองนะครับสำหรับคนที่ทำงานโรงพยาบาลเจ้าพร้อมหรือยังที่จะพลีชีพนะก็เตรียมตัวได้เลยเรียก <laughs> ตัวเข้าไป นะ เพราะยุคนี้มันยุคเขาเรียกอะไรยุคโรคระบาดนะ
อยากทำจริงๆเนาะ
ยุคโรคระบาดนะ
ขอบคุณมากๆค่ะตรงมากค่ะหนูฝึกงานอยู่ค่ะตอนนี้
ก็ใช่ไงถ้าฝึกงานเนี่ยนะก็บอกแล้วว่าอาจจะได้เปลี่ยนสถานะเป็นจากคนฝึกงานเป็นพนักงานก็ได้เอาจริงนะ เดี๋ยวนี้คนทำงานเป็นเขาต้องรีบคว้างานกันไว้ก่อน
อ่าใช่ บางทีเขาดูรู้ไงว่าคนไหนทำงานเก่งไม่เก่งยังไงนะคะ
นะไปต่อ
มินนี่มินนี่มีสิทธิ์จะโดนโกงไหมคะ คุณมินนี่มีสิทธิ์จะโดนโกง
ดูจากหน้าไพ่นะครับนะ
ไม่โกง ไม่โกงเพียงแต่ว่า อาจจะเป็นคนหัวอ่อนหน่อยแต่ว่าไพ่อันนี้ไม่ได้บอกว่าจะถูกโกงนะคะ ขอบคุณค่ะพอดีผิดหวังจากการสอบพนักงานราชการเลยไปสมัคร งานไว้ค่ะ
อย่างหนึ่งนะจะบอกนะ งานโรงพยาบาลนะตอนนี้ ถ้าเป็นพยาบาลเป็นด่านหน้าเนี่ย คนกำลังต้องการ นะ เพราะสงครามนี้ยิ่งใหญ่มาก นะมันไม่ใช่สงครามธรรมดา มันเป็นสงครามแบบไอ้นี่เลยโรคระบาดนะอะไรใครถามอะไรมาอีกอะไม่มีผู้แชร์
โรคระบาด แชร์แล้วค่ะกิฟต์ไม่แชร์นะคะไม่แชร์
ไม่มีผู้แชร์ไม่มีผู้แชร์ มันเป็นสงครามโรคระบาดเอาพูดตรงๆเลยมันไม่ได้โกหก
โอ้ยต้อง 20 นาทีแล้วเนี่ย
ไปแล้วหมดเวลาแล้วโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานนะ